ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพอกับบาเบสสาวลินคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้บาเบสก็มาหาเห็ดคือเก่าครับ สที่ครับเมื่อวานบ่ได้มาครับพี่น้องอันนี้ครับสาวลินนะ ลืมลืม <laughs> เมื่อวานบ่ได้มาเนาะบาเบสกับสาวลินบ่ได้มาไปเผา ศพลุงครับเมื่อวาน ก็ลุงลุงเอ้ยนะครับเราเสียครับพี่น้อง แบบเราเป็นแฟนเก่าของป้าดาวครับที่เคยมา ทำคลิปนำบาเบสแหละครับคนพร้อมๆหน่อยๆนะครับป้าดาวนะนั่นแหละ ผัวเก่าเราเสียนะครับก็ เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปกลับมาตามบาเบสสาวลินไปรับชมกันเลยครับว่าสิมานประมาณนะครับวันนี้ ว่าจะได้จากตาครับพี่น้องไปไปลุยกับบาเบสสาวลินเลยครับพี่น้องลืมบอกหมาย นี่ครับ ไม้ ปลาบันจรัสครับ อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ พิกัดน้องใหญ่คือเก่าครับพี่น้องไม้เก่าไม้ประจำของบาเบส อ่ะไม่ต้องรีรอละมากับมาสายแล้วครับบ่ายโมงแล้วครับตอนนี้ โอ้ไปลุยเข้าป่าครับพี่น้องไป นี่ เห็ดผึ่งขาลายครับพี่น้องดอกแรกแห้งมันครับ นี่ขาไหมพี่น้องเอ้ย ป๊าดใหญ่คักแท้สาวลิน ขาใหญ่ขาใหญ่ปันขาคนเก็บเลยครับพี่น้อง <laughs> ดอกแรกแห้งมันครับไป อืม สาวลินพออีกแล้วครับพี่น้องอู้เห็ดผึ้งดำพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยขากินใหม่
กินหมดเนาะพี่น้อง
นี่พุ่นน่ะ ถือแมงกิน แบ่งเบิดครับพี่น้อง ยังมันก็เลยพออยู่ นี่ครับพี่น้อง ขาลายอีกแล้วครับอู้ดอกงามๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ นะ ลงต่อเลยพี่น้อง แบบนี้เห็นเห็ดแป้งครับพี่น้อง เห็ดแป้ง เป็นสองเห็ดแป้ง เอาจะเอาได้ นี่ครับ อืม เห็ดแป้งเห็ดแป้ง ครับพี่น้องโอ้ ได้มานอนเลยมั้ง เท่าแล้วบ่โอ้ ปล่อยเป็นเสือไป นี่ครับโอ้ เบิ่งดอกพี่น้องซื้อ จุ่มๆขาใหญ่ๆครับ อ้าวสาวลิน มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยโอ้ยอีกแล้วพี่น้องอือหือ
ลูกหน่อย
มีลูกน้อยพร้อม หน่อยมืออื่นนะสาวลิน มือมาเก็บมาอีก อ่า มาอันแล้วครับพี่น้อง อือทองเหลืองหมดเลยอืม นี่ครับเห็ดผึ้งทองเหลืองพี่น้อง ได้ปะทองเหลืองนะพี่น้อง
เขาแล้ว
โอ้โหมันเทาแล้วเสียดายเนาะ โอ้อีกแล้วพี่น้องขาลาย มีลายเป็นขาลายเนาะ นะครับโอ้ นี่สองครับ ดังปลอด ปาดบ่เขา <laughs> นี่เบิดคมแล้วบ่พี่น้อง โอ้โหอีกดอกนึงครับ กลางกอหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่แห้งครับพี่น้อง
อืม
อืมเป็นไง
โอ้ย
เอาขาหัก
หาหากันเลย ดอกงามไหม
อืม มึงอีกดอกนึง โอ้
อีดอกนึง
ฮะ ไปล่ะ โอ้ยอีกดอกนึงครับ มันคือหงายท้องอยู่สั่นนะครับพี่ โอ้
ขึ้นบ่ได้ติดหญ้า
หงาดันไปวะ อืมบานเบิดรับครับพี่น้องเอ้ย
น้ำสอง
ขันมา
สองมือสามมือ
อืม ตรงนี้ อุ้ย ขันเมื่อวานมากก็คือสิ เนาะได้จุ่มๆเนาะสาวลินเนาะ
ได้ตุ่มๆงามๆพี่น้อง
เออ
เมื่อวานนี่ก็ติดภาระ
อืมเมื่อวานนั้นไปงานศพครับพี่น้องเอ้ย
ธุระ
ฮะ ว่าละ เกิดครั้งเดียวตายทีเดียวก็ต้องไปเนาะ โอ้เดี๋ยวเนาะ อืมนี่ กระเป๋าดันโอ้หายอยู่ใต้ซอกเมื่อกี้ งาไม่ตายเนาะ ฮะ อืม คู่กันเลยพี่น้องสองดอกครับ อืม ดอกน้อยดอกหนึ่งดอกใหญ่ดอกหนึ่ง โอ้ย
อะไรนะ
เห็นบ่เจ้าที่เจ้าทางเขาเจ้าป่าเจ้าเขาเขาเตรียมไว้ให้พอเบสสาวลินเนาะ <laughs> มีน้ำใจคือหยัง เอาเป็นตาหักกระดอดิ
อืม
ใช่ล่ะ อู้ดอกจุ่มๆมือตัวนี้ อู้นี่ครับพี่น้อง เบิ่งตาเลย พุ่นนะ เออขาใหญ่ๆจุ่มๆงามๆครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาพี่น้อง ขาตั้งสูงว่าแม่นเฮ็ดละโงกครับพี่น้อง ขายาวใหญ่เลยพี่น้องเนาะ งามแห้งดอกนี่ สมบูรณ์แบบครับ
เลย
อืมสาวดินพออีกแล้วพี่น้อง อู้ขายาวอีกแล้วครับ
มาหมู่บ้านนี่ได้แต่ตุมๆเนาะพี่น้อง
โอ้ ย อืมเห็นมาเมื่อวานนี่แต่แต่ตุ่มๆเลยเนาะสาวดินเนาะ
อืมนี่จะบันได
เสียดายเนาะโอ้ย
โอ้ยอันนี้ขึ้นลงจังซั่น
มาขึ้นมา ขาขาดหรือเปล่า เบิ่งเบิ่ง โอ้ยแม่นบ่สาวลินขาขาดอีหลีถือกินขาไปเบิดเลย
อืม เขากินขาหมดแล้ว
ว้าย เหลือแต่ดอกพี่น้อง สาวลินพออู้ แดงหนาครับพี่น้องโอ้ย โอ้ นี่ครับอู้ดอกจุ่มๆพี่น้อง ขาลายอีกแล้วครับ โอ้ยงามขนาดเลยเนาะสาวลิน โอ้นี่มาเบิ่งพี่น้อง จุ่มๆที่แบบต้องการครับนี่แหละ อยากให้มันได้แบบนี้แล้วเนาะสาวลินเนาะ อื้องามขนาดเลยครับพี่น้อง
สมบูรณ์แบบ
อือสาวลิน โอ้ครับโอ้ยพอแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยลูกหน่อยนั่น
เอ้ามีลูกพร้อมโอ้ยติดลูกมานำ
ปาดบ่ถึงเนาะ
ยัง บ่ได้เห็นมันทางล่างเนาะ ว่ากันพี่น้อง
อืม อืมตากลม
จูมครับจูมงามพี่น้อง อืออยากได้จังซี่แหละ ได้จักร้อยจูมก็สิเต็มตาดอกเนาะ
มาหมู่บ้านนี่ก็สิได้แบบนี้แหละเนาะ
อืมคันมาเมื่อวานสิได้แบบนี้หลายๆครับพี่น้อง มื้อนี้โอ้ยจังได้บานเบิดล่ะ ได้จูมๆน้อยเนาะ โอ้เห็ดผึ้งหว่าพี่น้อง อืม เกี่ยงกรุนมาเลยอู้ดอกงามครับพี่น้อง เห็ดผึ้งหว่าใหญ่ แต่มันพอได้ใหญ่ เห็ดแปลงพี่น้อง นี่ครับโอ้ย ลงดอกหนึ่งครับนี่ ได้อยู่ดอกหนึ่งครับน้อง อืม นี่
อืม
โอ้ยมันถืออย่าง
มันฉีก
เบิ่งเนาะ หงายเบิ่งสาวดินหงายไว้เออ ไป มันลงแล้วครับพี่น้อง
อืม
ขออีกเออพี่น้อง
มันกัด
ถึงขาลาย
มันเอา
ข้างเดิมบ่เนี่ย
ห้างเก่าๆ
โอ้แต่หมดแดงให้เก่าๆนี่แหละพี่
ห้าง เออ
มันซอยหลังข่อยเลยบ่ อืม นี่ แม่นบ่หลังข่อยมีบ่ อู้นี่โอ้
เร็วหมดกัดคอ
อืมอืม หมดแดงสวยพี่น้อง อือฮึ ครับโอ้สาวพอเนี่ย นะอยู่ข้างหลังโคน รับหลังลบหลังโคนใหม่สาวดินยังแง่เห็นนี่อืม แน่นอนไผ โอ้ พี่น้อง ดอกนี้ครับ เราเบ็ดกดกล่องลงไปเลย ค่ากิ่งใหม่ครับพี่น้อง ค่ากิ่งต้นครก อืมครับพี่น้อง จุ่มจุ่ม อืม จะที่หาจุ่มจุ่มได้แต่ละดอกเนาะพี่น้องเอ้ย หายากเลยเนาะสาวลินเนาะ อุ้ย ลุยต่อครับ บาเบใส่เบิ่งยัง เห็นไหมครับพี่น้อง เข้าป่ากันระวังไว้น้ำด้วยครับ สีสันสดใสครับ เขียวปีเลยพี่น้อง หางใหม่พร้อม อันตรายนะครับนี่ เห็นหางไหมครับ นี่งูเขียวหางใหม่ครับพี่น้อง ถือยางไปเตะมันมัน กระโดดพุ่งใส่เลยได้ครับนี่ เอออันตรายครับพี่น้อง ยางปลากันระมัดระวังกันเด้อครับ ฝากไว้จากบาวเบนนะครับนี่ นี่นะบาวเบนยางไม่เห็นก่อน ฮะ งูเขียวหางใหม่ มันพร้อมสิกระโดดพุ่งใส่เลยเบิ่งมันงอหัวถาครับพี่น้อง บาวเบนใส่เบิ่งด้านข้างเนาะ นี่ครับ เอ้ยไป ต่างคนต่างอยู่ครับเราสิบ่รบกวนกันครับพี่น้อง ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติไปเด้อ ไปครับบาวเบสไปต่อแล้วครับ บาวเบสต้องพยายาม อยู่ห่างเข้าไว้ครับ อย่า อยู่ไกลๆครับออกไป ไป บ๊ายบาย โอ้ยพอตอนขากลับแล้วพี่น้อง
ดอกนี้ก็ สองดอก
สองดอกคอเลาะ อู้สองดอกคู่กันครับ อืม ประมาณขากลับพี่น้อง อืม เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อู้กอดกัน ยิงติ้ง <laughs> สองพี่น้องครับ เปิดเบิ่งเกี่ยวกันอยู่ อ่ะพี่ก็ดันน้องไว้หัวน้องซุบอยู่นั่นมึงเอ้ย
นี่ละแท้
อืมสิเต็มตากับบ่เต็มนะพี่น้องเอ้ย อ่ะ ครับ มาเบิ่งผลงานบาเบนนะครับจากหลังจากที่ออกมาจากป่าแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง เออเป็นไงครับ กระมานอยู่ครับเกือบเต็มตานะพี่น้องโอ้ย อีกหน่อยเดียวสิเต็มกับบ่เต็มเนาะเวลามันหน่อยพอพี่น้อง มา ผมก็มาบ่ายบ่ายบ่ายกับบ่ายสองบ่ายสองเออ บ่ายสองโมงอะครับ ก็ มันก็เลย มีเวลาเก็บหน่อยเนาะ เก็บดูประมาณชั่วโมงกว่าแหละ เวลา
ชั่วโมงหน่อยๆ
ชั่วโมงหน่อยๆครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับก็ได้หลายอยู่ครับ อ่ะ ก็ ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสนำเด้อครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของบ่าวเบสเนาะครับ ครับกับบ่าวเบสบ่มีหยังมากมายก็ขอขอบคุณครับ ทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ อ่าบ่าวเบสก็บ่มีหยังมากมายแล้วเนาะบ่าวเบสก็ขอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปพ้อกับบ่าวเบสสาวรินทร์คลิปใหม่คลิปหน้านะครับ